อ้าวสวัสดีครับผม Two Ready Channel นะ วันนี้ผมจะมา cast เกม ไลน์เลนเจอร์ นะครับ เนื่องจากครับ เออ อี พี ที่แล้วมีคนอยากให้ทำต่อนะ คือใครไม่รู้นะครับ บอกว่าพี่ทำต่อนะครับ โอเค เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะเล่น เออ ซึ่งผมไปจัดที่มาใหม่แล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ มีลินที่ตัวใหม่นะครับ โอ๊ยไปกดที่ลินมาเลย ลินกิวนี้ครับ ผมยังไม่ได้นะครับ ต้องระดับสูงสุดด้วยนะ โอเค อันนี้พลังแห่งคำสาบานนะครับ เฮ้ยเพลงนะครับ
เพลง เฮ้ย
เฮ้ย ช่าง เฮ้ย ช่างมัน ไม่รู้อ่ะ
นั่น
โอเคนะ เราเล่น
ต้นกล้าทีเฮดต้นกล้าทีเฮด
เราจะไปเล่น เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไอซีดูก่อนต้นกล้าทีเฮด
นี่คือกิลของต้นกล้าที่ผมเข้านะครับ
ทีเลย
T H
ที
O
โอ
L
L
ค่า เว้นวรรค T H
ต้นกล้า
เง
เขียนผิด เฮ้ยต้นจะตายแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยว มันมีเกิด
เฮ้ย
จะอัดเกมหน่อยนี่สิ
มั่ว
เห็นละไม่สนใจ
N K
โอเค เราไปเล่นกันเลย
K อะไรนะ
โอ้ย ข้างหน้าผมจะไม่ทำให้แล้ว
เอ้า ต้องพิมพ์ใหม่เลยเนี่ย
โอเค ไปเล่นกันเลยครับ
ไปเล่นเลยเดี๋ยวทีไล่น้องผีออก
โอเค ไป
T O
เป็นวรรค T T H ตัวใหญ่
รู้
โอเค เดี๋ยวขั้นแรกผมจะเรียกบราวไปก่อน เพราะบราวผมใส่อาวุธแล้วก็อัปเกรดสูงสุดในนั้นนะครับ ต่อเลยครับ โคนี่ครับ โอเค ต่อไปก็คริสเตเลไปเลย ไป ตัวสอง โต๊ะ ปล่อยยิง กด ไล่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 โอเคแล้วก็อัพต่อนะครับ ร้อยเก้าสิบก็เปลี่ยนมานะครับแล้วก็เรียก เออ ตัวนี้ตัวนี้ก็แปลงร่างอีกที ไม่ยิงมันยิงแปลงร่างนะครับ ถ้าเกิดมีตัวอะไรที่มันยิงไกลแต่ยิงออกนอกให้ให้เร็วไปนะครับ
ไปเก็บชิ้นส่วนขยะซะไอ้น้อง
โอเคต่อไปก็เรียกโพนี่มาอีกตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีเวลาก็ยิงแต่ว่าไม่สายไป กลับมาหน้านี้ครับถ้าเกิดใครมีอลิส อินวอเตอร์แลนด์นะครับอุ้ย ก็เรียกอลิสมานะครับเพราะว่ามันจะเปลี่ยน
ไม่ต้องพูดก็ได้ไอ้
มันมันจะเปลี่ยนไพ่ศัตรูเป็นไพ่นะครับ
เขารู้ว่ามึงฆ่า
แล้วก็ อันนี้สำหรับเสริมเรียกหน่วยรบพิเศษมาธรรมดานะครับ ปุ้งก็ให้มายิง แล้วก็กลับมาก็เรียกโพนี่แล้วก็กลับไป ถ้าเกิดคุณ เดี๋ยวผมจะยิงใส่ก่อน โอเคแล้วก็ เออลินนะครับ ให้มันเปิดพลังรัดก่อนแล้วก็ ให้อลิสโจมตีไปแล้วก็ตัวอื่นก็โจมตีตาม คุณเห็นวิญญาณของอลิสไหมครับนั่นก็คือเปลี่ยนศัตรูให้เป็นไพ่นั่นเองนะครับ ผมผมชนะแหละ เมอรี่ เมอรี่ แมรี่ โอเคเดี๋ยวผมจะไป โอเค ผมไปนี่ดีกว่า เอ่อดาวคอริโอนาสนะครับเพราะว่าผมจะ ผมจะนั้นน่ะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ จะมาเอา เอา เอาแล้ววะ
ผมตาเอ้ยไม่ใช่
เอาเรียวซูเปอร์ลีนานะครับเพื่อไปอัปเกรดให้แล้วก็ไป แปลงร่างบาวนะครับ ขอห้าดาวก็ เรียกเพื่อนมานะครับก็โค้ดหน้าตรงตามที่อีโคไทเกอร์ก็จะ ไม่ถึงจะจับ อ่าไอก็บอก โอเค ก่อน เคเงียบหน่อยนะ เพราะว่าผมจริงจังอยู่ โอเค ยิงต่อไป พอถึงพันหนึ่งนะผมก็อาจจะเรียกหมดเลยก็ได้ครับ โอเคผมจะเรียกตัวนี้มาเลย มันคือรถแข่งบาว แต่ผมชอบติดใจมัน คล้ายเป็นเหมือนรถแข่งผมก็เลยเรียกรถแข่งมา แล้วก็เอาฟูบี้มาอีกตัวนึงแล้วก็ให้มันเมียวเมียวไปกันไปนะครับ แล้วก็ก็ วิน สเตทเคลียร์ แง่เมื่อไหร่ผมจะได้วะเนี่ย ผมเต็มใจไม่ไหวแล้วต้องยืม อืม นี่ไปเลย ของที่เรือมันกากมาก หรือเปล่า ทุบทีเดียวนะ เย่ โอเค ยินมาแล้วก็อัพต่อไปเรื่อยๆเลย อืมอืมอืม การมีลินนี่สำหรับคนคนที่ได้แล้วอาจจะเป็นแค่ธรรมดานะ อะไรวะเนี่ย เอา ก็คือคนอ่ะจะเตะ โอเคใครได้ตายไปแล้วหนึ่งตัวนะ นี้นะ โพนี่นะเตเลนะ เยอะเยอะ โอเคแล้วก็อัพน้ำแข็งเรา โอ้ตายไปหนึ่งดอกเพื่ออะไรไม่รู้ สังเกตได้ว่า อัพรวมเท่านั้นนะ แล้วก็แบบมาหน้านี้แล้วก็เลือกโอ้นี่คอน โพนี่แบบยูนิคอร์น
พูดอยู่ครับ น้องเอาไก่ออกมาจากตู้
ไปไม่เสีย
ในกระปุกสีขาว
โอเคขอให้ได้นะครับถ้าเกิดได้ผมจะกราบ
อะไรแม่
ครูอยู่ได้
พี่ซี อะไร พี่ซีเอา บอกน้องก็ได้หรือซีก็ได้
น้องพีไปแล้ว
บอกว่าไปหยิบไก่
ออกมา
ไปหยิบไก่ที่แม่แช่ไว้อะเอาออกมาวางไว้บนโต๊ะกับข้าวเลย แข็งอยู่เดี๋ยวได้กลับไปที่ทำ
รู้ ไอ้เจี๊ย
ได้
แค่นี้
น้องออกไปยัง
ไปแล้ว
น้องออกไปหรือยัง
ไปแล้
โอเค
ว จบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีค่ะ